ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาทานกันเลยนะคะ ตำถั่วผัก นี่มีผักข้างเคียงเยอะแยะเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ ระหว่างทานนี้ก็มีพูดด้วยไม่พูดด้วยนะคะ มีพูดบ้างไม่พูดบ้างเนาะ ช่วงนี้ฮอลแลนด์อ่ะวันหยุดเยอะค่ะ หยุดเทศกาลนู่นนั่นนี่เยอะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ วัน วันของในหลวงเขาอะค่ะ วันของควีนและคิงเขาอะ เมื่อ สองวันที่ผ่านมา ก็หยุดกัน อาทิตย์หน้าอีกสองวัน ก็เป็นวันหยุด ของเขาอีกอะค่ะ เป็นวันหยุดประจำเอ่อ ประจำชาติของเขาอะ Han, en donderdag en vrijdag, een welke dag een speciaal van een vakantie?
Even wachten.
Is heel duidelijk, maar nu was de keuze eigenlijk puur ingegeven door van wie verwachten we nou nog dat het muzikaal winnen van de Idols? En dat is er toch echt maar één. En dat is Tom, gefeliciteerd. We nemen afscheid van jullie. Dank jullie wel.
Wat zeg je, Pink?
Volgende week.
Donderdag en vrijdag. Donderdag is het zondag.
Donderdag.
Is zondag hier. Same like zondag.
En welke dag, eh, welke uh, belangrijk voor uh, waarom je uh, Iedereen niet gaan naar werken.
Nee,
Wat?
no one.
Ja, dat is special dag.
Yeah.
What's what's uh,
For Catholic, for Catholic religion.
อ๋อ and Friday.
Friday everyone free because they have to work one day and then two days free. So everyone get one day free extra.
อ๋อโอเค
But they have to pay self.
อืม
Companies close.
อืมโอเค
Okay?
อืม
But that's a day from uh, religion.
เขาบอกว่า
Ik doe de deur dicht, maar ik vind het koud.
วันพุธเอ้ยวันพฤหัสที่จะถึงเนี่ย เป็นวันคาทอลิกของเขาก็เลย หยุด แต่วันศุกร์เนี่ยเหมือนประมาณว่า ให้หยุดต่อเนื่องไปแต่ว่าก็คือว่าคุณต้องจ่ายเงินเอง เขาไม่ให้ตังอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยกลายเป็นว่าหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขาได้ไปเที่ยว holiday นู่นนั่นนี่กันอะไรไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็บริษัททุกบริษัทปิดเกือบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยว่ากลายว่าเป็นหยุดหยุดหยุดไปสี่วันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอกก็อย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวต้นไม้เอเริ่มจะออกดอกออกลูกแล้ว เริ่มจะขยายพันธุ์แล้วอืมหูหมู กุ้งสดค่ะ อืม จริงๆแล้วน่ะกินช้อนน่ะ ไม่อร่อยเท่ากินมือนะคะ บางคนเขาบอกว่า โอ้ยเป็นสาวเป็นแซ่รักษามารยาทหน่อย อืมขออนุญาตเถอะค่ะ มันทานช้อนมันไม่อร่อยจริงๆ ทานมือนี่แหละค่ะอร่อย
Eigentlich haben wir noch den Zeit.
กำลังจะ ช่วงนี้ กำลังเรียนตัดต่อ ตัดต่อภาพ ตัดต่อวิดีโอให้ดูค่ะ ก็จะเห็นเร็วๆนี้ค่ะ มี บทเรียนถึง ยี่สิบเอ็ดมั้ง พอเรียนได้บทที่เจ็ด อีกวันหนึ่งไม่ได้เรียน ลืมจำไม่ได้เลยต้องสตาร์ทใหม่หมด แก่แล้วก็จริงเงี้ย
Kommt jetzt, was Sie da machen? Meinen Sie, Sie finden solche
อืมอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ามีเพื่อนทานด้วยก็จะดีเนาะ จะได้อ้วนไปด้วยกัน อืม เนาะ เนี่ย ตอนเนี้ย ฮัน Hoe laat is het nou?
Half negen, kwart voor negen.
Kwart voor negen.
Ja.
ตอนนี้อีกสิบห้านาทีสามทุ่มอะ ไปดู พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ ดูสิคะ เนี่ยเห็นไหม อีกสิบห้านาทีสามทุ่มพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินพระอาทิตย์ตกดินประมาณ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งหรือประมาณนี้ค่ะ เพราะช่วงนี้จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วพระอาทิตย์ตกดินช้าค่ะ อืม แล้วยังไงแล้วก็เอฝาก ติดตามผลงานแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ